สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงครับแต่งซิ่งนะฮะทาง channel ของ YouTube ช่องนี้นะครับ กับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการนำรถที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านตามเงื่อนไขนะฮะไปส่งมอบตามที่ลูกค้าระบุวันและเวลาไว้นะฮะ กับวันนี้พิกัดของผม ลงใต้อีกแล้วนะครับ เคสนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดชุมพรนะครับ อยู่อำเภอปะทิว ก็ วัยรุ่นนะฮะชอบรถแต่งซิ่ง ดูจากในช่อง YouTube อยากรู้ว่าออกได้หรือเปล่าก็ลองทำไฟแนนซ์ดูนะครับ เคสนี้ก็เช่นเคยครับ ให้ลูกค้ายืนยันหน่อยว่าที่ผมพูดไปทำได้จริงหรือเปล่านะฮะอุปกรณ์ที่ใส่ในรถ ได้ตรงตามที่คุยกันไหมนะครับ กับตรงนี้นะฮะกับโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรุ่น Space Cab สามจุดศูนย์ เอส นะฮะสีหายากครับสีเทาดำนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปชมก่อนครับว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปชมวิดีโอกันก่อนได้เลย แล้วก็เดี๋ยวตัดภาพไปนู่นเลยฮะ ไปที่อำเภอปะทิวเลยฮะ เดี๋ยวถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วก็ถ่ายให้ชมอีกทีนึงนะครับ โอเคครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็คือรุ่น Space Cab สามจุดศูนย์ เอส นะครับ คันนี้กับ เครื่อง สามพัน แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ กับการตกแต่งคันนี้ นี่ คันนี้ก็คือลูกค้าใส่ล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ นี่ฮะ อันนี้คือหยอดแดง แล้วก็รัดด้วยยาง สอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบ แปด นะครับ คันนี้กดหน้าลงมา สอง นิ้วนะครับ นี่ ส่วนล้อหลัง คันนี้ ล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์ สอง หก ห้า สี่ สิบ สิบแปด นะครับ แล้วก็กดหลังลงมา สาม นิ้วนะครับ ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่วัยรุ่นแล้วก็ลูกค้า ออกแบบเองนะฮะคันนี้ แล้วก็เช่นเคยครับ ด้านหลังคันนี้ไม่มีกันชนหลังแต่ลูกค้าใส่ค้ำหลบป้ายนะครับ แล้วก็มีท่อซิ่ง ท่อซิ่งเช่นเคยครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ ถ้าลูกค้าชอบก็เปลี่ยนได้ครับ ถ้าไม่ชอบก็แจ้งได้เลยนะครับ เพราะ ใส่ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ถอดออกก็อยู่แบบนี้ฮะ ด้านหลังส่งคืนลูกค้าให้นะครับ ส่วนคันนี้ก็จะมี ผ้ายางปูพื้นนะครับ ผ้ายางซิ่งฮะ นี่สำหรับวัยรุ่นขาซิ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาชมมิติคันนี้ นี่ครับ นี่คือมิติของรถคันนี้ ก็จะ balance พอดีครับ ก็จะ เป็น step ที่ กำลังสวยฮะ แต่ก็จะ กระด้างนิดนึงนะครับ ส่วนด้านในนี่ฮะ คันนี้คือชัดชุดใหญ่ให้เลยนะครับ มี Defi โอ วี ดี ตัวนี้ก็มี โอ วี ดี ให้นะครับ ก็คือหกตัวนะฮะ วัดค่าได้จริงนะครับ แล้วก็จะมีวัด boost ก็วัด boost ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ เครื่อง สามพัน ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปพบกับลูกค้าครับท่านนี้นะฮะ เดี๋ยวตัดภาพไปที่นู่นเลยฮะ อำเภอปะทิวครับ จังหวัดชุมพรนะครับผม
ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่อำเภอปะทิวเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า นะครับ วันที่พายุเข้าวันแรกนะครับ วันนี้ นี่คือร้านของลูกค้านะครับ ก็คือขายอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็ด้านในก็คือ เปิดร้านเสริมสวยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ลูกค้าออกรถได้จริงๆนะครับ แล้วก็ส่งมอบจริงๆเนี่ยฮะ รถมาจอดอยู่ในโรงจอดรถให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ นี่ นี่คือรุ่น สีเทาที่หายากมากนะครับ สำหรับรุ่นแคปเตี้ยเครื่อง สามพัน นะครับ ของ ISUZU ลูกค้าเนี่ยฮะ ก็ จริงๆลูกค้าท่านนี้ติดตามผมมาทางช่อง YouTube นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมอยู่เชฟโรเลตนะฮะ แล้ววันนี้ก็คือ ได้เจอกันตัวจริงๆ ตัวเป็นๆนะฮะ ก็คือติดตามผมแต่ในช่องวันนี้ก็คือได้นั่งพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ เอกสารทุกอย่างก็ เซ็นรับมอบนะครับ แล้วก็อันนี้คือขั้นตอนก็คือจะมีการแอดนะครับ สำหรับลูกค้าที่รับรถวันรับรถก็จะมีการสมัคร My ISUZU ให้นะครับ ก็คือสมัครแล้วก็ข้อมูลทุกอย่างของลูกค้าจะอยู่ในแอปพลิเคชันของ ISUZU นะครับ ลูกค้าสามารถนำมือถือหรือว่านำ Book Service เข้าศูนย์บริการได้เลยนะครับของ ISUZU ได้ทั่วประเทศนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ที่ลูกค้าซื้อแล้วก็จะมี เงื่อนไขของ ISUZU ในการเข้าศูนย์ที่ไหนก็ได้นะครับ ทั่วประเทศนี่ฮะ ลูกค้า บอกว่า ผมอยากได้สีนี้มานานมาก จองแถวชุมพรแล้วไม่มีรถให้สองเดือนนะครับ ก็เคสนี้ก็คือโทรหาผม ก็ทำเอกสารแป๊บเดียวนะฮะ แล้วก็รับรถไม่เกิน สิบสองวัน สิบสาม วันก็ได้รถแล้วฮะ คันนี้นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของวันนั้นนะครับ ที่ลูกค้า รอรับรถอยู่ที่บ้านนะครับ โดยที่ไม่ได้เดินทางทั้งทั้งทำเรื่องจอง แล้วก็ รับรถลูกค้าอยู่ในที่ตั้งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ผมได้เดินทางไปจังหวัดชุมพรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็ส่งรถเสร็จก็ได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็กลับมาทำงานต่อที่กรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ดูกันยาวๆครับ การส่งมอบรถส่งจริงไม่จริง โปรโมชั่นดีไม่ดีอยู่ที่ การส่งมอบรถยนต์นะครับ โปรโมชั่นดีต้องมีการส่งมอบ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ยืนยันได้ว่าโปรโมชั่น ดีแค่ไหนก็ต้องมีส่งมอบนะฮะ ลูกค้าท่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสใน list ที่ จบจริงนะฮะ ส่งมอบจริงนะครับผม
ครับเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอปะทิวนะครับอยู่ที่ร้านลูกค้า อยู่ใกล้ๆอันนี้คืออยู่ใกล้ตัวเมืองอะเนาะ
ครับใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่เขาดูมานานแล้วแหละติดตามผมมานานแล้ว วันนี้ก็คือ เขาได้รถรุ่นที่ลูกค้าอยากได้คือเครื่อง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงครับตัวตัวแรงนะฮะแล้วสีเทาดำด้วยเพราะแถวนี้ไม่มีรถเลย
ครับสองเดือนยังไม่ได้เลย
สองเดือนไม่มีรถแต่ผมหาให้เขาไปได้ภายใน ไม่เกิน
สิบสองวัน
สิบสองวันนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นที่จัดให้ก็คือได้ตามที่คุยกัน ให้ลูกค้ายืนยันหน่อยว่าได้จริงๆเนาะ
ครับยืนยันครับ
น่ากลัวไหมซื้อรถกับพี่
ง่ายมากครับ
ใช่ไหม
ง่ายมาก ง่ายจริงง่ายจริงผมแทบไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กับพี่ตลอดขายแต่ของอย่างเดียว
ก็ใช่ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยผมมาอย่างเดียวเลย
ครับไม่ได้ไปไหนขายแต่ของอย่างเดียว
<laughs> พอดีมาในวันที่พายุเข้าพอดีก็อาจจะมีฝนตกรถเละบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นไม่ใช่อุปสรรคเพราะว่าหนึ่งก็คือได้รถตามเงื่อนไข
ครับ
นะครับได้นี่ฟังเสียงแน่นมาก
ถ้าเทียบเป็นคะแนนนะเต็มสิบผมให้สิบ ผมให้สิบเอ็ด
ขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดไงให้ลูกค้ายืนยันเองนะกันสำหรับใครที่ต้องการ ทำเรื่องหรือว่าเข้ามาขอคุยรายละเอียดก็แวะเข้ามาสอบถามได้ครับ
ครับ
การซื้อรถโดยที่ไม่ต้องวางเงินจองผมบอกได้เลยมีไม่ไม่กี่เจ้า
ครับ
ตามโชว์รูมไม่มีแน่นอน
ครับแถวนี้ไม่มีอะต่างจังหวัดชุมพรนี่ไม่มีต้องจองก่อนทั้งนั้น
ใช่จองก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่ารถจะได้เมื่อไหร่ด้วยแต่อันนี้ก็คือตามที่บอกนะฮะจำนวนวันแล้วก็ความชัดเจนในการแล้วก็มาส่งมอบรถด้วย
ครับ
แล้วก็เคสนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ห้าหมื่นเก้าพันบาท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถวนี้ไม่มีแน่นอน <laughs> โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ไปหาที่ชิวๆหาที่เที่ยวอะไรกัน
ไม่มีแน่นอน ครับ ครับ
โอเคขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์วันนี้ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะแวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะฮะทั้งทางช่องของ YouTube Facebook ไอ จี แล้วก็ Instagram นะครับ ก็ชอบแบบไหน ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้นะครับฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราก่อนใครนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผม